เที่ยวอยุธยา 2024 2 คน งบ 500 บาท ไปเถอะร้อนว่ะเที่ยวอยุธยางบ 500 บาท 2 คนที่จริงใจนะคะ วันนี้เราจะมา challenge กันว่างบ 500 บาท 2 คนเนี่ยในการเที่ยวอยุธยาปี 2024 เนี่ยจะรอดไหม แต่ทางนี้เนี่ยจะไม่รวมค่าน้ำมันนะคะ เพราะว่ารวมค่าน้ำมันเราคงจะไม่ถึง
วัด
อันนี้วัดอะไรวัดอินทาราม วัดนี้ลิซ่าผ่าน ตอนนี้ที่นี่จะเป็นร้านแรกที่เราใช้เงินในงบ
อ่า
500 บาท 2 คน
ใช่
ซึ่งสั่งไปเมื่อกี้เหมือนจะสั่งก๋วยเตี๋ยวไปคนละชามก็เท่ากับ 70 แล้ว
ใช่ก็ 70 แล้วก็หมูสะเต๊ะ45
ไหนอ่ะ
นี่ หมูสะเต๊ะ45
มันจะพอไหมวันนี้สั่งไม่ปรึกษา แล้วก็น้ำเปล่า
เราก็
10 บาท
น้ำเปล่าอีก 10 บาท
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว
1,580 บาท
ฮะไปเรียนเลขที่ไหนวะ
เนี่ยเขาก็มีของทานเล่นนะครับหมูสะเต๊ะนี่ก็จะเป็นรายน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับรายน้ำก๋วยเตี๋ยว
ありがとうございます。
ทำไมอ่ะ
Assalamualaikum.
โอ
น่าจะมาเล้ยสันโตกะ
โอ้ชมาโซอิเมชินแบบ
Ada mah?
ไอ้ไม่เตอ
Ada dango?
โอ้เชิงกันไอ้เด้อเอาเถอะ
Ada takoyaki?
โอ้ยยำสลาย
ได้บัตรมาแล้ว
อ่า
คนละ 50 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพง
สำหรับคนที่งบน้อยอย่างเราก็มาได้
ใช่
เราจะไม่ฟิลเน้นวัดมาก เพราะว่าไปวัดเนี่ยคนไปกันเยอะละ
อ่า ใช่เพราะอยุธยาเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่ามีแต่วัด
จะเป็นทริปเที่ยว9วัด
ใช่
แล้วทำไมเราไม่เข้าวัด
เราเป็นคนดีอยู่แล้ว เข้ามาข้างในนะฮะโอ้เป็นบรรยากาศที่ สดใส
สดใส
เป็นแผนที่กรุงศรีอยุธยา
อ๋อใช่
ใช่ เป็นชุดนะ
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นพวกของเครื่องใช้โบราณ
ใช่
เหล้าอะวาโมริ เขาบอกว่ารับอิทธิพลมาจากเหล้าไทยใช้ข้าวไทยในการผลิต ถึงทือดึงถึงถึงทือดึงเดี๋ยวจะให้เวลาคุณเนี่ยอ่านทั้งหมดเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมีการถามควิซ อ่ะเชิญอ่านนะคะ ภาพวาดเรือสำเภาต่างประเทศเนี่ย วาดขึ้นประมาณปีคศอะไร
1978
คำตอบ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนพุตาน
เหมือนระวังพื้นลื่น
<laughs> จะท่านี้เลย
เออ ออกมาจากนิทรรศการนะครับ
นี่จริงๆตรงเนี้ย เคยหาข้อมูลมาเขาบอกว่าคนที่ได้ฟังเสียงจะรับสิ่งดีๆเข้าไปด้วย ถ้าได้ฟังเสียงนะจะโชคดี
มีกระดิ่งกี่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินแบบ นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่เดินแบบตามรูทตามเส้นทางอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เดินไปเรื่อยเนาะคน
มันไม่ได้มีรูทชัดเจนว่าต้องเดินไปที่ไหนอะไรยังไงตอนที่ไปซื้อตั๋วใช่ปะ
เที่ยว ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
อยากเข้าไปช่วยเขาขายตั๋วมาก
ทำไม
เพราะแอร์ฉ่ำนี่คือ
<laughs>
ดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุด
ดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุด
ของหอ
<laughs> ไงคนที่หนูบอกว่าที่เขาอ้างอิงในเรื่องพรหมลิขิตเพราะว่ามีท้าวทองกีบม้าในนี้จะมีนิทรรศการของท้าวทองกีบม้าที่ทำเกี่ยวกับขนมต่างๆของไทยด้วย
อ๋อ ใช่หรือเปล่า
ไปดูกันค่ะ
ไปดูกันนี่
เรียกข้าว่าตองกีมา เรียกข้าว่าตองกีมายศข้าคือคุณท้าวทองกีบม้า
เหมือนกันอยู่นะเอาจริง
ข้ามาลา
เหมือนนะ
เหมือน
หมายถึงเนี่ยตรงเนี้ย กับอันเนี้ย
<laughs>
เอาสวัสดีครับ
ありがとう。
โอ้ ผมมีเรื่องสอบถามครับพอดีว่าตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้
You can speak Japanese?
โอ้ yes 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 โอ้ มิกกี้มิกกี้เขาไม่เกิดมาชีถามมิกกี้ทำมาโถ
ああ、あななおいしいちであかいさだんご
โอ้ยชีโอ้ยชีโอ้ย
えちいだんご
อีเป็นไงไม่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสวนญี่ปุ่นนะครับตรงนี้นะสวนญี่ปุ่นก็จะมีแบบว่าที่นั่งอะไรเงี้ย feel ญี่ปุ่นได้เลยนะ ก็
แต่แดดร้อนไม่หน่อยเนาะไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่น
ใช่ ญี่ปุ่น
เหมือนย่างปุ่น
ถามว่าที่นี่ feel ดีไหมก็ถ้าอยุธยาเนี่ยก็เปลี่ยนจากการเที่ยววัดมาเที่ยวแบบนี้มันก็ได้นะ
เออมันก็ได้อีก feel นึงนะ
มันก็ได้มันได้อีก feel นึงใช่
เหมือนมันก็ทำให้รู้ว่าอยุธยาเขาไม่ได้มีที่เดียวแค่ที่วัด
ถูกต้อง
แล้วก็การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ไปเรียนรู้ที่วัดอย่างเดียวไป
ใช่
ประวัติศาสตร์ไทยอย่างเดียวเราอาจจะมาเรียนรู้เนี่ยเพราะยุคประวัติศาสตร์ช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่ประเทศเราไง
ใช่
ก่อนเนี่ยเราจะกลับเนี่ยตรงคือทางเดินเขาจะเป็นเหมือนวงเวียนใช่ปะ
อืม
ก่อนทางออกจะมีสถานที่ให้เรามูด้วย
อืม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปมูแบบญี่ปุ่นกันเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปเลย
อันนี้เหมือนที่หลายๆคนถ่ายรูปเลย
เหรอ
ที่ญี่ปุ่นไง
จริงเหรอ
ใช่แตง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 
เราเดินออกมา
อะไรอ่ะ
ตัดต่อใส่ชุด ให้ด้วยนะ
โอ้ใครทำอ่ะ
ที่เขาบอกว่าเดินผ่านประตูโทริอิคือประตูสีแดงเมื่อกี้คือก่อนจะเดินผ่านเข้ามาจะไปไหว้ศาลเจ้านะเมื่อก่อนเขาจะต้องมีการชำระล้างด้วยก็คือตรงบ่อตรงนี้แล้วก็ค่อยเข้าไปไหว้ขอพรแต่คือเหมือนตอนนี้เขาไม่ได้มีป้ายที่จะแขวนตรงนั้นอะให้เช่าแล้วจริงๆถ้ามันมีเมื่อก่อนจะอันละ50 บาทแล้วก็เขียนแล้วก็เข้าไปโยนเหรียญตรงนู้นก็จะเป็นการมู
อ๋อหรือว่าต้องไป
อ๋อ มัวบอกว่าเขาไม่ขาย
<laughs> เขาขายจ้า
ต้องการแผ่นนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อไป <laughs> เพื่อจะมูมูมูให้มันปัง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 มูมูมูอาริกาโตดังโงโอไซมัส ถ้าใครจะเช่าอ่ะก็อย่าผิดพลาดเหมือนเรา
ใช่ก็คือ
ต้องมาเช่าข้างในตรงจุดจำหน่ายตั๋ว
เข้าไปแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาแขวน
ใช่ตอนแรกเราเข้าใจว่าต้องเอามาเขียนตรงนี้แต่คือเขามีปากกาให้พร้อมเลยข้างในเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาแขวนนะคะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ นะครับ
ก็คือการที่จะขอเนี่ยก็คือให้เขียนชื่อย่อของเราลงไปแล้วก็ขอพรได้1ข้อเท่านั้น
ครับ ครับ
เขาบอกกันว่าเด็กนักศึกษาเนี่ยนิยมมาขอพรกันอาจจะขอเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา feel แก่ไง
เราก็ขอเรื่องสุขภาพ
feel จบมานานละ <laughs> เย้
เรียบร้อยนะครับครบถ้วนกระบวนการที่นี่เนาะที่นี่กับ
สำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่น ยังไม่จบ
ยังไม่จบคลิปนี้ยังไม่จบ
เมื่อกี้เราเหลือเงินเท่าไหร่263ลบ50ก็จะเป็น213 บาทเนาะ
213 บาท
เที่ยวมาได้2ที่นะเสียตังค์ไปแค่นั้นเนี่ยยังเหลืออีกตั้ง213
ใช่
บาทเดี๋ยวต่อไปเราจะไป
นะ
feel ช้อปปิ้งไหมล่ะ
ช้อปปิ้งที่ไหน
ช้อปปิ้งอะไรเอ่ย
ช้อปปิ้งไหนเราติดตามกันในคลิปดีกว่า
กันนี่ก็ได้
ไปกันเลย
อยู่นี่
ที่ช้อปปิ้งต่อไปของเราคือตลาดโก้งโค้ง อะไรอ่ะ
กองของ
จริงๆเขาปิด4 โมงนะครับตอนนี้บ่าย 2ก็น่าจะเริ่มใกล้ละใกล้ละ
อ๋อทยอยปิดกันไปบ้างบางคนเขาก็
แล้ว
หมดไง
ที่นี่เราอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายข้างหน้าเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ PADC
PADC
PADC โอ้มีหมูทอดด้วยเนี่ยซี่โครงน้ำจิ้มแจ่ว
น่าอีทนะ
ถูกด้วยนะขีดละ 35ถูกด้วยนี่ครับมีสเต๊กโซนนี้จะเป็นโซนของกินจริงจังว้าวนี่แหละ
ใช่ หมูสะเต๊ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละสิ่งที่ต้องการน้ำเปล่า
เราเดินเข้ามาแล้ว
เอาสักขวดหนึ่งไหม <laughs> ไม่ไหวละร้อนครับ เล่นไปซะหมด เครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยขายนะฮะถือว่าครบนะ
หมูกระทะ
หมูกระทะแบบเตาโบราณ
เฮ้ย
เตาโบราณ
เออนึกว่าลุงจริง
ใช่นึกว่าลุงจริง
ไม่เห็นไอ้นี่นานแล้วว่าแบบ
กระปุกออมเงิน
กระปุกออมสินแบบเนี้ย
ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆวินเทจเล็กน้อยนะครับ
น้ำเต้าปูปลา อันนี้เราเคยเล่นตอนเด็กปะ
หมากเก็บ
ไม่ใช่มาเก็บอันนี้ที่มันปั่นอะอุ้ยแล้วมีอะไรปลอมด้วยนี่
ไม่ใช่ ไม่เคย โอ้มียาสีฟันโบราณด้วย ใช่ไหม
ใช่เหรอฟลูโอคารีเนี่ยไม่น่าจะโบราณนะ
<laughs> โอ้ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารแบบเดียวกับตรงนู้นเลยใช่
กลิ่นหอมอ่ะ น่ากินอ่ะ
โอ้มีพวกผักสดมีอะไรขายด้วยนะ ร้องเพลงกัน
<laughs> เฮ้ยแต่เย็นนะเนี่ย
จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาเร็วกว่านี้เนาะเพราะว่ามันเป็น4 โมงไงตอนนี้เขาก็เริ่มจะเริ่มเก็บละแต่ก็
อืม
จริงๆอะมาสักเที่ยงหาอะไรกินอะก็ได้นะ
เออกำลังดีนะ
แต่อย่างที่บอกคือวางแผนดีเพราะว่าถ้าจะมาเที่ยวแบบว่า feel อยุธยาเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะถึงบางปะอินอยู่แล้ว
อ๋อฟิลออกละใช่ปะ
ก็คือ จะมาก่อนจะเข้าอยุธยาหรือจะเที่ยวอยุธยาแล้วก็กลับมาดีกว่า
อ๋อ มาแล้ว มาตลาดก็คงต้องกินเมนูโบราณโบราณชาเขียวเย็นและชาเนที โบราณยังเขามีให้เลือกว่าถ้าใส่แก้วโบราณก็ได้
<laughs> ที่เขามีหมากฝรั่งแมวดำด้วยนะนี่ใครเคยกิน
เมื่อก่อนที่ชอบเล่นเอามาทำเป็นบุหรี่
ใช่มันเหมือนบุหรี่มาก หมากฝรั่งแมวดำอ่ะหมากฝรั่งแมวดำอ่ะคิดดูดิ
ตกใจค่ะเดี๋ยวซื้อมาชอบทำเนี้ย
ฮะ
เขาเรียกทำทรงจะเป็นหมากฝรั่งให้สูบไปสูบมาทำไมมันเหลืออันเท่านี้กินค่ะ
นี่ไง
อะไร
ขนมถ้วย เจ้าจะรับประทานหรือไม่
เอากล่องนึงค่ะ อ๋อจริงๆถ้านั่งทานที่นี่ก็จะใส่ถาดใช่ไหมคะอ๋อ อุ้ย เมื่อกี้ป้าเขาบอกว่า ถ้าสมมติว่านั่งทานหน้าร้านเนี่ยก็คือจะใส่เป็นถาดให้แล้วก็จะใช้ให้ร้อนๆเลย
ว่า
แต่เมื่อกี้คือหมดแล้วนะเขาสั่งไว้แล้ว
ใช่
เราฟิลกล่องสุดท้าย
เออถือว่าดีนะ เรานำพาลูกชิ้นและขนมถ้วยมารับประทาน
โห ช่ำๆอ่ะแก
เออ
คือถ้าจริงๆเราซื้อเป็นถ้วยได้แบบ feel นั่งกินหน้าร้านใส่ถาดถ้วยละ5 บาทแต่ขายเป็นกล่องกล่องละ30ก็คือได้หกอันนี้
อ่า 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 น่ะ 6 5 30
พอดีเหมือนกัน
พอดีเหมือนกัน
เอาแล้วคือปกติที่เคยกินมานะไม่ค่อยได้กินขนมถ้วยที่ร้อนๆอันนี้เพิ่งนึ่งแล้วร้อนๆเลย
อ่า อ่า ลองดิ เวอร์
จริงๆเรา
อ่า
ทำไมกินเหมือนโจ๊กเลยอ่ะ
อืม
อร่อยปะ
ลูกชิ้นเฮียกวง อือหือ
อร่อยปะ อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็น
อืม
ไม้ละ15 บาทแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นหมูล้วนอ่ะ10 บาท นี่ก็ซื้อมาทั้งหมด40 บาท
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา หรือเราห่ออิววอ
อิ่มจนเหงื่อแตก
เอ๊ะแปลกๆอันนี้มันเขาก็เกือบจะปิดพอดี
ใช่
เขาเปิดแค่วันพฤหัสถึงเอ้ยวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะ
ใช่ กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นี่ก็คือ
เมื่อกี้เราใช้ค่าอะไรไปบ้าง
ค่าน้ำ
แล้วก็ไปซื้อ
10 บาทแล้วก็มี
น้ำไอ้นี่น้ำแก้วอ่ะ
ใช่
อีก50 บาทก็คือเหลือ153 แล้วเราก็ไปกินขนมถ้วยต่ออีก30
อ่า
บาท
อ่า
แล้วเราก็ไปซื้อลูกชิ้นอีก40 บาทก็เหลือ83
อ่า
บาท
อ่า
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัว83 บาทอิ่มแล้วนะเนี่ย
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าไม่น่าเชื่อได้ไงก็กินแต่ของถูก
<laughs> ตลาดโก้งโค อีกแล้ว มุกเดิม ตลาดโก้งโค้งนะครับ ก็มาได้นะจ๊ะ
มากันได้อีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้ายของทริปนี้กัน
ด้วยเงิน83 บาท ถ้าแบบว่าไม่ได้มีรถมอไซค์ใช่ไหม เขาก็จะนิยมนั่งรถไฟกันมา20 บาทก็มาเที่ยวงบประหยัดกันได้
อะไร
ไม่เห็นหรอ
โอ
ตบเป่าตังค์ดิเขาบอกว่าถ้าเห็นตัวเงินตัวทองต้องตบเงินต้องตบกระเป๋าตังค์
้
การท่องเที่ยวเราจะขาดกิจกรรม adventure ได้อย่างไร
ใช่
นี่ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาคุณมา
ทำอะไรครับ
ขึ้นกระเช้าลอยข้ามแม่น้ำ
เฮ้ย กิจกรรมที่น่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงวะเนี่ย
ไม่สามารถเอารถข้ามไปได้ ก็เลยต้องนั่ง กระเช้าพระธรรมไป
เขามีชื่อด้วยเหรอ
ก็พระเป็นคนกด
ก็คือพระธรรม
พระธรรมเห็นไหมก็
เฮ้ยทำไมเขาบอกว่าตัวใหม่อ่ะ
ใช่ตัวเก่าอยู่นู่นไง มาละมาละใช่ไหม
เปิด 8 โมงถึง6 โมงเย็นนะทุกคน
จะมีสองกระเช้านะซ้ายขวา
เราสองคน
ได้
เชิญค่ะ
ยกตรงนู้น
เอ้า
<laughs> โอ้โห
นี่ค่ะ อุ้ยพี่ต้นอุ้ยพี่ อุ้ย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 
นะฮะเรากำลังจะข้ามกระเช้าไปนะครับนี่
พี่หนูเป็นใจแล้ว
ทำไม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ได้ ออกมาแล้ว
เฮ้ยที่นี่มีโลมาด้วย
ใช่มีโลมาด้วย
เนี่ย <laughs> ทำไมมันลอยเหนือน้ำวะ
นี่ เป็นไง ก็คือจอดรถฝั่งนู้นแล้วก็วัดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับการ มาเที่ยววัดมาทำบุญอะไรเงี้ยก็ต้องข้ามกระเช้าไฟฟ้ามานะ ถึงแล้วไป
เดี๋ยวพี่ข้ามไปคนเดียวนะหนูว่ายน้ำไป
ทำไม ก็จะอยู่ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินนะครับอยู่ที่อำเภอบางปะอินเลยจังหวัดอยุธยานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระอุโบสถกันนะครับผมที่วัดนิเวศธรรม
ธรรม
ประวัติ
ประวัติผู้ชีวะ3 รอบ แล้วอาหารตรงนี้ก็ได้นะถุงละ5 บาท5 ถุง20 บาท5 5 25อุ้ยลดให้ตั้ง5 บาท คนขาย
<laughs> เข้ามาแล้วนะครับพระอุโบสถหลักนะฮะ ตรงนั้น กำลังบูรณะอยู่นะครับ
โอ้นะซ่อมแซม
ใช่
วัดสไตล์โกธิกหนึ่งเดียวในอยุธยาก็คือเรียนแบบศาสนาคริสต์ สร้างยุคช่วงแบบรัชกาลที่5
ทำไม
ไหว้
<laughs> ร่มรื่นนะครับสไตล์วัดอิ่มใจละอิ่มใจ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะเมื่อกี้ที่ว่าข้ามกระเช้ามาแต่ว่าเขาก็จะมีกล่องให้หยอดทำบุญได้เพื่อเป็นเงินนำมาบูรณะซ่อมแซมวัดหรือว่าซ่อมแซมกระเช้าก็ว่าไป
ใช่ตอนนี้จะมีพิพิธภัณฑ์ เราเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูไหมไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแต่ว่าข้างในเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่
โอ้โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราดูแล้วมาเล่าให้ฟังดีกว่า
มาเล่าให้ฟัง โอเคนะฮะเราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ของวัดนิเวศธรรมประวัติ
ถูกต้อง
นะครับ เป็นไงบ้าง
ก็ เหมือนให้ดูศิลปะเครื่องใช้ของโบราณยุคนั้นแต่ว่าเขาก็อนุรักษ์ไว้อย่างดีเนาะ
มี จริงๆก็มาดูกันเองคือข้างในเนี่ยมีสิ่งดีๆมีสิ่งดีๆรออยู่
ห้ามถ่าย อ๋อโอเค
ก็คือ โยกเป็นการ <laughs> หมายแมว ออกมาแล้วนะครับสำหรับ ออกมาจากทุกอย่างไม่อะไรอยู่เนี่ย
สำหรับใครที่มาเหนื่อยๆไปเดินเล่นข้างในได้นะเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น
ใช่
เลยทีเดียวที่นี่มีกิจกรรมเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการให้อาหารปลา
ข้างใน ใช่นะครับให้อาหารปลาได้ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือ5ถุง20 1ถุง5บาทใช่ไหม
ใช่
เม็ดมีไม่ถึง5ให้ขนมปังกัน
โอเคขนมปังฟอยเฮาส์
<laughs> อันนี้นะฮะนี่นะฮะอะไร
จะหาอะไรเยอะแยะ
<laughs> โอ้โห
เชื่อไหมว่าคนอ่ะให้แต่อาหารเม็ด แล้วจริงๆน้องอ่ะอยากกินขนมปังฟอยเฮาส์
เอาฟอยเฮาส์ไปเลย
ทำไมมันไม่ค่อยแย่งของพี่เลยอ่ะ อุ้ย
ฟอยเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า
เฮาสดใหม่ทุกเช้า โอ้โหปลาตัวใหญ่มากอ่ะ
เอ้า
เอ้า มาด้วยกันเหรอ
มาได้ไง
ไปแล้วไปจับปลาแล้วนี่แหละอาชีพเขา
ฟอยเฮา
เอาแก หมดแล้ว อ่ะในทริปเที่ยวอยุธยา 2024 502 คน
อ่า อ่า
จากที่เมื่อกี้เราเหลือตังค์ จากที่เมื่อกี้เหลือตังค์อยู่83 บาท
อ่า
เราทำบุญไป20 บาท ซื้ออาหารปลาไป20ตอนนี้เหลืออีก43 บาท
เดี๋ยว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 
อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้ว Fast and Furious อะ
ใช่คือตัวเก่าเนี่ยเหมือนจะเปิดให้แค่พระกับเด็กวัด ประมาณนั้น แต่ fast มาก
เฮ้ย เอ้าใช้ได้เหรอ
ทำไมเร็วจัง
โอ้
เดี๋ยวเทียบกับฝั่งนี้ ก็คือทำบุญไป20ให้อาหารปลาไป20ก็คือ40 บาทเหลือตังค์43
ใช่
บาท
ใช่
ใช่ไหมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่รวมน้ำมัน
ไม่รวมน้ำมัน
และไม่รวมค่าพาหนะเดินทางมาเดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้าพระธรรมกลับไปทำไมอ่ะ
น่ากลับไปแล้วเหรอ
<laughs> ไป
ไป
นั่งกลับไปดีกว่าแล้วเลยเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพมหานครกันแล้ว
<laughs>
ไปเลย
อุ้ยอะไรอะ <laughs> กิ้งก่ามั้ง
มันต้องเป็นตัวอะไรแน่ๆในนั้นอะ
สำหรับคลิปนี้นะคะการเที่ยวอยุธยา502 คนใครชอบก็มาตามพวกเราได้นะคะเที่ยวในยุคประหยัดเงินน้อยก็ต้องใช้อย่างประหยัดนะคะเดี๋ยวนี้เราไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่า ครีเอเด๋อ จะพาไปทำอะไรอีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยอะไรที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้หรือมีอะไรจะติชมพูดคุยกันเล่นๆก็ เป็นไรอ่ะ <laughs> วันนี้เราขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ คลิปหน้าบ๊ายบาย